สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมาสาธิตการเล่นหนังสือ AR Book นะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ ชื่อว่า Thomas and Friends ราชาแห่งทางรถไฟ เป็นหนังสือในเครืออมรินทร์ครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปก่อนนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับเขาให้ดาวน์โหลดชื่อว่า Thomas AR ครับ หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ในนี้เขาจะมีวิธีการใช้ครับ หนังสือก็สามารถอ่านได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราเจอตัวอักษรคำว่าภาพเสมือนจริงทะลุจออ่าตัวนี้เราก็สามารถเล่นเป็น AR Book ได้ครับ แล้วเข้าแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนของด่านนี้นะครับ เขาจะให้เราช่วยลำเลียงสัมภาระขึ้นบนโทมัส โดยเรียงตามลำดับหมายเลข แล้วกด Play นะครับ แอปมันก็จะสแกน อ่า สแกนได้มาเป็นด่านนี้ ซึ่งจะไม่เหมือนกับตัวจริง อ่า แอป แล้วกด Play ครับ Easy นะครับ นี่ รถไฟอยู่ไหน อ่ะ รถไฟอยู่นี่เห็นแล้ว นี่นะครับ แล้วก็เรียงกดหนึ่งครับ หาเลขสอง สอง อันนี้เป็นการฝึกนับเลขอย่างง่ายๆให้สำหรับน้องๆนะครับ อ่า เรียบร้อย ภายใน สี่สิบเอ็ด วินาที เรามาดูหน้าอื่นนะครับ มันจะเป็นยังไงกัน หน้าอื่นไม่มีอันนี้ก็จะเล่นไม่ได้นะครับ สมมติว่าเป็นหน้านี้เลยแล้วกันครับ อ่า หน้านี้ชื่อว่าคู่แข่งบนทางรถไฟครับ อ่า สแกนมาแล้วได้อย่างนี้ครับ แล้วกด play เมื่อกี้แอดมินลืมบอกนะครับ แอดมินเลือกรถไฟสีฟ้าไว้ มุมมองได้นะครับ มุมมอง มุมมอง ก็เล่นไปนะครับ ครั้งนี้แอดมินแพ้ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับเด็กๆ น้องๆที่ชอบเล่นชอบอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ชอบ interactive อะไรเงี้ย หนังสือเล่มนี้ก็จะเหมาะสำหรับน้องๆครับ ขอบคุณครับ